สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมตัวอย่างโศกาภิวัฒน์กันครับ
ไม่ได้เลยเหรอคะ
เธอชื่อรุธจ้ะ พ่อกับแม่ของรุธตายไปนานแล้วจ้ะ
คฤหาสน์ลึกลับกลางป่าลึก
คือสาเหตุที่รุธต้องมาอยู่บ้านโศกาภิวัฒน์
บ้านโศกาภิวัฒน์
เป็นใคร
เออ หลอนดีว่ะนะ
ไม่ใช่แม่ก็ผม
ที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบสุดผวา เฮ้ย ไอ้หนังโรคจิตแน่เลยว่ะ ดูน่ากลัวท่านผู้ชม
รุธไปไหน
โห คือจะหนีออกจากบ้านคฤหาสน์โศกาภิวัฒน์เนี่ยเหรอ โอ้
ผมไม่เข้าใจ แม่จะเก็บเราไว้ทำไม เดี๋ยวเขาไม่ฆ่าเราให้แต่ตายเลย กูอยากฆ่าแม่ กูอยากให้มันตายอย่างทรมาน พี่ๆคิดว่าการฝ่าฝืนกฎจะไม่ทำให้แม่โกรธมากขึ้น จะต้องมีใครเจ็บตัวอีกเหรอ
น่ากลัวท่านผู้ชม
เป็นลูกรักของแม่นี่หว่า มึงแม่งไม่เคยโดนเหมือนที่พวกกูโดนไง
รุนแรงพอสมควรเลยนะเนื้อหาของมันอะ ค่อนข้างที่จะสะเทือน เฮ้ย
ฉันเป็นคนเคยอยู่บ้านหลังนี้
คือหนังโรคจิตอะเรื่องเนี้ย
ที่บ้านหลังนี้มีกฎระเบียบ อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ เพราะถ้าใครฝ่าฝืนกฎระเบียบ
แต่น่ากลัว แม่ง
จะลงโทษอย่างสาสม
Terrifier เมืองไทยปะวะเนี่ย โศกาภิวัฒน์นะ 21 สิงหาคมในโรงภาพยนตร์ โห หลอนอยู่ ระทึก เนื้อหารุนแรงนะครับ สำหรับโศกาภิวัฒน์เนี่ย เอาแบบจับใจความสั้นๆเลยนะ เป็นน่าจะเกี่ยวกับเหมือนเอาเด็กมาฆ่าเว้ย เหมือนเอามาเลี้ยงแล้วมาจับฆ่า คนไหนแบบทำตัวไม่ดีก็จะจับไปฆ่า หรือใครที่จะหลบหนีออกจากบ้านโศกาภิวัฒน์เนี่ย ก็จะจับฆ่า ฟีลเหมือนดูพวกซอเลยวะเนาะ แต่มันไม่ใช่เกมที่แบบเล่นนะ น่าจะเป็นเหมือนแบบพวกที่เขาแบบว่าจับคนมาแล้วก็เอามาฆ่า เรื่องนี้จริงๆน่าชมไหม จริงๆก็น่าชม แต่เนื้อหาน่าจะหนักรุนแรง น่ากลัวครับ เรื่องนี้โอเคครับ น้องไบตันลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ